ในคลิปวิดีโอนี้คุณยังอยู่กับผมซีซ่าโอ้ยอิ่มข้าวมากเลยเพื่อนๆตอนนี้จุกมากพอดีเพิ่งกินข้าวเที่ยงมา แต่ต่อจากนี้ครับเพื่อนๆจะได้พบกับเจ้าของช่อง ซึ่งเป็นแขกรับเชิญไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเราเป็นแขกรับเชิญเขาหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรามาจากช่องซีซ่าไงเจ้าของช่องจริงๆคือมิสเตอร์หมึกนะครับผมเอาเป็นว่าต่อจากนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมิสเตอร์หมึกด้วยนะครับอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราครับผมและเนื้อหาของเราในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู unit เก่าที่ถูกนำกลับมาเล่าใหม่ในรูปแบบของการ buff ครับผมนั่นก็คือ Engineer Cameraman และ Firework Cameraman และ Firework Cameraman ครับสองตัวนี้แล้ว Firework Cameraman กับ Firework Cameraman เนี่ยเพื่อนๆผมไม่แน่ใจในเรื่องของ status สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันเข้ามาครับผมว่ามีทั้งหมดสาม unit ด้วยกันที่มีการปรับใหม่ใน episode ที่ เจ็ดสิบห้า นี้นะครับผมหลักๆเลยเห็นได้ชัดเจนนั่นก็คือ Engineer Cameraman ครับผมมีการปรับในเรื่องของ status ครับผมเพิ่ม เอช พี Unit ที่ spawn ออกมาครับรวมไปถึงการ remodel unit ที่ spawn ออกมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของพวกเขาภายใน map กันเลยครับเรามาเริ่มจาก unit สุดโปรดในโหมด Engine อย่าง Engineer กันก่อนเลยครับผมเพื่อนๆสำหรับเงินที่ใช้ในการแลกมาใช้งานเนี่ยสองร้อยนะครับผมคิดว่าเงินที่ใช้ในการอัปเกรดก็น่าจะเท่าเดิมเพิ่มเติมคือความสามารถของเขานะครับผมเฮ้ยไม่เท่าเดิมดิเพราะว่าเขาอัปเกรด max level เจ็ดใช่ไหมก็จะต้องใช้เงินในการอัปเกรดมากขึ้นไปอีกนะครับผมคำแนะนำในการเล่น Engineer อย่างหนึ่งก็คือให้วางไว้บริเวณแถวด้านหลังฐานของเรานะครับเพื่อนๆแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะวางตรงไหนก็ตามแต่นะครับเขาจะ spawn unit ออกมาจากฐานก็จริงนะครับผมแต่ถ้าหากว่าเขาเจอ stun เนี่ยเขาก็จะไม่สามารถ spawn unit ออกมาได้นะครับผมเมื่อก่อน Engineer Cameraman เป็นแบบนั้นนะไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ผู้พัฒนามีการปรับแล้วหรือยังนะครับผมเอาเป็นว่าเราลองมาดูกันก่อนกันแล้วกันนะผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับผมและเลเวลหนึ่งของเขาครับเป็นการ spawn Camera Rover ออกมาแบบนี้ Camera Rover เหมือน character เขาจะเปลี่ยนไป ใช่ไหมทุกคนลองสังเกตดูดิเนี่ยเพื่อนๆด้านหน้ารถจะมีสีฟ้านะครับผมผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นสีฟ้าแบบนี้หรือผู้พัฒนา grading สีใหม่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมมาอัปเกรดกันครับจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองใช้เงินสองร้อยครับอัปเกรดไปเลเวลสองนะครับผมและจากเลเวลสองไปเลเวลสามใช้เงินสี่ร้อยเอ้ยเดี๋ยว ผมจะต้องรอดูเลเวลสองก่อนเลเวลสอง spawn ออกมาเป็น Small Camera Toilet แบบนี้ครับผม เอช พี สองพัน นะครับ Small Camera Toilet รู้สึกว่า character เหมือนเดิมนะครับผมงั้นเราอัปเกรดเป็นเลเวลสามเลยอัปเกรดเป็นเลเวลสามครับจากเลเวลสามไปเลเวลสี่ใช้เงินในการอัปเกรดหกร้อยนะครับรอแป๊บเลเวลสาม spawn ออกมาเป็น Camera Toilet นะครับผมก็จะตัวใหญ่ขึ้นนะเมื่อกี้เป็น Small นะครับผมอันนี้เป็น Camera Toilet นะจากเลเวลสามไปเลเวลสี่อัปเกรดมาครับรอดูแป๊บหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆเป็น Camera Toilet เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมี เอช พี มากขึ้นนะครับผมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะว่าเมื่อกี้นี้เลเวลสาม แปดพัน ใช่ไหมงั้นผมอัปเกรดเป็นเลเวลห้าเลยนะจากเลเวลสี่มาเลเวลห้าใช้เงิน หนึ่งพัน นะครับผม จะ spawn ตัวไหนออกมาครับเลเวลห้า เลเวลห้า spawn ออกมาก็ยังคงเป็น Camera Toilet อยู่นะครับ จากเลเวลห้าไปเลเวลหกใช้เงิน สี่พัน ครับ อัปเกรดไปเลเวลหกมา ตัวอะไรจะออกมาเอ่ย ปกติจะเป็นรถถังนะครับ เวลาเราอัพ max แล้วสำหรับ Engineer นะครับเพื่อนๆ จะเป็นรถถังนะเลเวลหกเนี่ย ทีนี้อัปเกรดเป็นเลเวลหกเป็นรถถังเหมือนเดิม โอเค รถถังทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับผม งั้นผมไปต่อเลเวลเจ็ดเลยนะ ปุ๊บ อัปเกรด max มาครับ เขาจะ spawn ตัวอะไรออกมามาดูกันครับผม เลเวลเจ็ด จะเป็นคาเมล่าสามตัวบังคับรถถังหรือเปล่า เหมือนต้นฉบับนะครับผม เหมือนโมเดลที่ผู้พัฒนาให้ดูไหม ไม่ใช่ <laughs> เอาเดี๋ยวนะคุณทาราติก ผู้พัฒนาเราเขาเก็บเจ้าตัวนั้นไว้ไปใส่ unit ตัวใหม่ครับผมสำหรับ Engineer แค่มีการเพิ่มในส่วนของ เอช พี ใช่ไหมเนี่ย เอช พี แสนห้านะครับผม อัปเกรดเป็นเลเวลเจ็ด เลเวลหก เจ็ดหมื่นห้าพัน โอเค ผม get แล้ว และเลเวลหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ Engineer เวลา spawn unit ออกมาครับ ถ้าเป็นพวก toilet ตัวที่บินได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่ที่สูงจากพื้นประมาณนึงเนี่ย คิสตันช็อป ดอท คอม เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับคาเมล่าที่ Engineer spawn ออกมาเนี่ยเพื่อนๆ มันจะเดินผ่าน toilet ไปเลยนะครับผม ถ้าเป็นตัวแบบลอยจากพื้นแบบเนี้ยนะ แบบ ยู เอฟ โอ Toilet อ่ะ จะไม่สามารถโจมตีได้นะครับผม แต่คิดว่าณปัจจุบันนี้ผู้พัฒนาเขาน่าจะแก้แล้วนะ เพราะว่าพักหลังๆมาผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Engineer ด้วย เลยไม่ได้สังเกตสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้หลุดมาเพียบ <laughs> ผมต้องวางเพิ่มแล้ว วางเพิ่มไปอีก max สี่เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ ลองดูนะ สาม สี่ ตัวที่ห้าได้ไหม ตัวที่ห้า ขอตัวที่ห้า อื้อหือ limit สี่เหมือนเดิมครับ หลุดมาเพียบเลยนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อกับ Love Firework Cameraman เลยนะครับ เราจะไปกันแบบเร่งด่วนแต่ไม่เร่งรีบ ผมจะวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองของ Love Firework Cameraman หกร้อย นะครับ เงินที่ใช้ในการแลกมาใช้งาน สี่ร้อย นะ อัปเกรดไปเลเวลสองมาครับ จากเลเวลสองไปเลเวลสามใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย ครับ จากเลเวลสามไปเลเวลสี่ สองพันห้าร้อย ครับ และจากเลเวลสี่ไปเลเวลห้าใช้เงิน หกพัน ครับผมยังไม่ max ยังไปต่อได้อีกครับ จากเลเวลห้าไปเลเวลหก หนึ่ง หมื่นสองพัน รอแป๊บหนึ่งครับผม รู้สึกว่าแอนิเมชันเปลี่ยนไม่น่าจะเอาแขนมาบริเวณด้านหลังแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยแค่แบบเอาแขนลงมาเฉยๆนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพื่อนๆ อันนี้เหมือนมีการเพิ่มแอนิเมชันนิดหนึ่งนะครับผมดูดีขึ้นครับ อัปเกรดไปเลเวลหก max แล้ว หลุดมาเพียบเลย ผมต้องหยุด auto skip ก่อน นี่ขนาด buff แล้วนะครับผม ลา Firework Cameraman ถ้าไม่ buff นี่ Toilet หลุดเข้าฐานไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ แต่จริงๆก็จะหลุดเข้าฐานแล้วแหละ พอดีว่าได้ Engineer แบกเอาไว้นะครับ damage ตอนแรก แปดพัน หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสำหรับ unit ตัวนี้เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนจำได้ ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ย damage ของเขาอัพ max อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผมและ ดี พี เอส สองหมื่นแปดพัน นะครับ damage กับ ดี พี เอส เหมือนจะเยอะนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันเยอะนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันนี้ Toilet คือ เอช พี มันไปไกลแล้วไง เลยทำให้แบบว่าเหมือนน้อยนะครับ แต่ก็ดีละที่ผู้พัฒนาเขา buff มานะครับ ดีกว่าไม่ buff นะครับ ในเรื่องของรัศมีการโจมตี ห้าสิบ เนี่ย ถือว่าโอเคเลย แต่ว่ารัศมีการระเบิดน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ ผมว่า ยี่สิบ เนี่ยมันมันน้อยอ่ะ ผมว่าอย่างน้อยๆมันต้องครึ่งต่อครึ่งนะครับ สัก ยี่สิบห้า เนี่ยกำลังดีครับ เมื่อก่อนกัน stun ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวผมจะลองวางไว้ตรงนี้นะ อยากรู้ว่าปัจจุบันเขาสามารถกัน stun ได้หรือเปล่านะครับผม โอเค เรามาดูกัน แล้วผมจะวางไว้อีกตัวตรงนี้ กิดกิดเออ โอเค กัน stun ได้ครับผม แต่ไม่รู้ว่ากันได้กี่ฮิตนะ ฮิตที่สองมาครับ ไม่เข้าครับผมลา Firework Cameraman ยังไหวอยู่ กันได้สองฮิตและฮิตที่สามมาอีกก็กันได้อีกนะครับเพื่อนๆ โอเคสามฮิตนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมว่าแต่กิดไปไหนแล้ว กิดพุ่งมาติดรถถังเราใช่ไหม ทีนี้มาดูอีกหนึ่งตัวกันนะครับผมตัวเล็กสุดเลย Firework Cameraman นะครับสำหรับตัวนี้ใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งานเนี่ยหนึ่งร้อยนะครับผมเหมือนน้อยนะเพื่อนๆ แต่ว่าเราลองสังเกตตอนอัปเกรดนิดนึง จากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองนะครับสองร้อยห้าสิบ จากเลเวลสองไปเลเวลสาม หกร้อยห้าสิบ นะครับ พอเลเวลสามไปเลเวลสี่เนี่ย สามพัน นะครับผม และ damage ของเขาจะกลายเป็น ห้าพัน damage กับ ดี พี เอส Up Max จะอยู่ที่ ห้าพัน นะครับผมถือว่าเป็นตัวที่โหดเลยแหละ แต่มันมีปัญหาในเรื่องของเงินที่ใช้ในการอัปเกรดเนี่ยแหละครับผม ถ้าเราจะเรียกออกมาใช้งานในช่วงต้นเกมเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ได้ เนื่องจากว่า cooldown เขาช้านะครับผม cooldown เขาสามวิไม่ทันแน่นอนนะครับ บวกกับรัศมีการโจมตีที่น้อยมากนะครับผมในช่วงต้นเกมแค่ สิบ เองนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นสำหรับ Firework Cameraman จะเป็นตัวที่เหมาะในช่วงกลางๆเกมมากกว่า หรือว่าเป็นตัวเอาไว้ดักบอสอะไรประมาณนั้นนะครับผมเจอตันหลับไปแล้ว หลับนานซะด้วย โอเค ผมจะต้องเรียกออกมาเยอะหน่อยนะครับผม แค่นี้ไม่พอ ความหวังของเราขึ้นอยู่ที่ Love Firework Cameraman นะครับกับ Engineer และ wave สุดท้ายครับผม ผมว่าในอัปเดตนี้นะเพื่อนๆสำหรับตัวที่ได้ buff เนี่ย ตัวที่ดีที่สุดเลยคือ Engineer นะครับผม buff ในเรื่องของ เอช พี Unit ที่ spawn ออกมาเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ มันช่วยเราในการต่อสู้ได้เยอะมากๆนะครับผม แต่ว่าอัปเดตหน้าใน episode ที่ เจ็ดสิบหก part หนึ่งเนี่ย เหมือนคุณทาราติกจะมีการ buff เพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน Love Firework Cameraman ผมว่า buff มาแล้วมันยังแบบติดปัญหาในหลาย ๆ เรื่องนะครับผมอย่างเช่น damage กับ ดี พี เอส เนี่ย ถ้ามาสู้ณปัจจุบัน Toilet เอช พี เท่านี้คือเอาไม่ลงแล้วนะครับผม หมื่นสี่พัน กับ ดี พี เอส สองหมื่นแปดพัน เนี่ยเพื่อนๆรัศมีการโจมตีถือว่าโอเคนะครับ แต่ผมว่าถ้าเพิ่มความสามารถอย่างเช่นการ slow มาอีกสักนิดนะครับ unit ตัวนี้จะสมบูรณ์มากๆนะครับผมอันนี้มันเหมือนแบบติดปัญหาอะไรไปบางอย่างบอกไม่ถูกนะครับผมเพื่อนๆผมต้องขายพวกนี้ทิ้งหรือเปล่า ซานต้าทีวีโอเคผมขายทิ้งนะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเจ้านี้ให้หมดเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องของเอฟเฟกต์การโจมตียังคงเต็ม สิบ อยู่นะครับผมและ Magnet Titan Toilet ก็ถูก Engineer จัดการไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม และทั้งหมดนี้คือรีวิว unit ที่ได้ buff ใน episode ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปครับว่าในอัปเดต episode ที่ เจ็ดสิบหก จะมี unit ตัวไหนได้ buff บ้างนะครับ และคลิปนี้ก่อนจากกันไปผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ